ขอเจริญพร ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ พูดคิด ล้วนแล้วแต่มาจากใจทั้งนั้น คือใจเป็นผู้สั่งให้ทำ ใจเป็นผู้นำให้ ใจเป็นผู้ก่อให้เกิดการกระทำทุกอย่าง ดังคำที่ว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ใจเป็นผู้สั่งกาย เป็นผู้กระทำ เพราะใจทำเองไม่ได้ ได้แต่คิด ส่วนกายก็คิดเองไม่ได้ ได้แต่ทำตามใจสั่ง คนที่ทำความดีเนี่ย มีการให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนาเป็นต้น ก็เพราะใจสั่ง ใจที่เป็นกุศล สั่งให้ทำความดีทั้งหลายทั้งปวง ดังที่กล่าวมา กายที่ทำให้ใจสั่ง ผลที่ดีก็เกิดขึ้นตามมา ผู้ที่ได้รับความสุขความเจริญอันเป็นผลจากความดีนั้น ก็คือตัวเราเองนี่ คนทั้งหลายทำความชั่ว มีการฆ่ากัน การเบียดเบียนกันลักขโมย ผิดลูกผิดเมียคนอื่นเป็นต้น ก็ใจนี่แหละเป็นตัวสั่ง ใจที่เป็นอกุศลทำให้คนทำความชั่วเช่นนั้น แล้วผลชั่วก็เกิดขึ้นตามมา ผู้ที่ได้รับความชิบหายเดือดร้อนจากความชั่วนั้นก็คือตัวเราเอง ดังนั้นท่านถึงกล่าวว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า คือทั้งกุศลธรรม กุศลธรรมและอกุศลธรรม ล้วนมีใจเป็นหัวหน้า ใจเป็นตัวสั่งให้บุคคลก่ออกุศลกรรม อกุศลธรรม และกุศลธรรม เราจึงควรฝึกใจของตนเนี่ยได้ยินดีในกุศลธรรม ยินดีในการสร้างคุณงามความดีละเว้นความชั่ว ใจจะได้สั่งการให้กายเนี่ยทำแต่คุณงามความดี อันนี้ธรรมะฟังสบายๆ อาตมาก็ยกเป็นตัวอย่างในวันนี้ ก็ขอเจริญพร